เอาสวัสดีซี่สู่ผู้สุคน มื้อนี้สิมาตามแนวทางของช่างคมกันต่อเนาะพี่น้องช่างคมเพิ่นโทรมาบอกว่า มาเด้อมาเด้อว่าซั่น แตกเบิ้ลอีกแล้วพี่น้อง แตกเบิ้ลอีกแล้ว งวดวันที่ 1ก็แตกบนแตกล่าง บัดนี้แตก 62 ตรงๆเลยป๊าด เพียงใดพากัน ป๊าดที่โทคือหุ่มคือตุ่มคือห่มใช่ไหม
เป็นสิด้วยเนาะมองนี่เนาะ
ฮะ ฮะคือตุ่มคือห่มคักแต่เป็นจังใดได้เฮ่บ่
มันแสลก
มันแสลกแบบใด
มันตุ่ม
มันแสลกแบบใดเมื่อคืนนี่ก็ให้เบิ่งโอ้เมื่อวานนี่ก็ให้เบิ่ง แม่นบ่ว่าสร้างมาสรุป อันมาสรุปโค้งสุดท้ายแหม
61แล้วสร้างจัดหนักแห้งหลายนี่
โอ้ย 61จังใด
61 51เราซื้อ
แม่นอยู่51ก็จัด51ล่ะ62กันบ่เอา
62พันบ่มีบาท
บาทมีเด้
ซื้อบาทนี่
นี่แหม เลขวิ่งแหม เกี่ยวซ้ำใดอีก
มันบ่ซื้อแล้ว
แตกเบิ้ลอีกแล้ว
61ก็
แม่นบ่ว่าสร้าง
51ก็ซื้อ61ก็
เนาะแม่ป้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ถามพี่น้องถามข่าวพี่น้องนะพ่อสร้างโชคหมานนะพ่อสร้างบ่
พี่น้องเพิ่น
ฮะได้โยนบ่ได้หลาย
เหยียบได้บ่ได้
เหยียบได้บ่ได้
ซื้อ61 51ซื้อรุ่น
เออ
บ่ได้ที่มันบ่ออก
เพิ่นบ่เอาเบิดซุตัว
บ่ได้
เอาพ่อสร้างก็คือบอกอยู่ว่าให้เอาหมดกูโตบ่แม่นบ่
โอ้ย
อย่าไปเรียก
จอเนาะ
จะเป็นโอ้ยแม่นแล้วไปเรียกกันฮักพี่สิได้น้องตัวนี้
แต่ว่าพากันมาส่งกันนี่เราเอ๊ะ
เพิ่นสงสัยเพิ่นสิย้อนเอา
ฮะ
เพิ่นย้อนเอา
ย้อน เอ้า อันย้อนเอาคือผักนี่บ่
ครับ
โอ้
เพิ่นสิจ่อเอา
มันใหญ่ก็ย้อนมากินตัวเนาะ
โอ้ย้อนเอาย้อนเอาคือผักย้อนเอาตัวใหญ่ๆอ่ะ ปาด
บัดนี้ผมยังฝันได้61ผมก็เลยสั่งให้อัด61บาทนี่
เนาะนี่แม่
เออ
เอา FC เบิ่งอันโค้งสุดท้ายกับตัวนี้แหละ
ครับผม
โค้งสุดท้ายกับตัวนี้ อันนี้คือหลักฐานของเก่า
ครับผม ลายมือพอสร้างคือเก่าน่ะ
ลายมือภาษาเก่าต่องวดกับตัวนี้
ครับ
โค้งสุดท้ายกับตัวนี้
ครับ
แต่ว่าโค้งสุดท้ายแบบว่าฝันดีบัดเนาะ
ครับฝันดี
เออแบบว่าฝันดีเด้มึงนี่เห็น
ฝันว่าไปเบ้าเฒ่าบ่เลขเบ้าเฒ่าก็เลขผมยังบอก
เออแม่นอยู่
พอเพชรอยู่นั่นเด้
ก็ยังว่าฝันดีว่าเห็นว่าฝันดี
ที่แต่งวดก่อนนั่นเด้
เออ
ครับ
งวดก่อนนั่นงวดวันที่ 1บัดเข้าบนเข้าล่างเนาะ
ครับผม
บัดงวดนี้เข้าขาเดียวก็ถือว่าโอเคเด้พอสร้างเนาะ
ครับครับ
FC ก็บ่ได้น้อยก็ได้คิดได้หลายนั่นวะ
ครับ
เพราะว่าโค้งสุดท้าย FC ก็เบิ่งหลายเด้
ครับ
เบิ่งหลายอยู่ เอามาตามกันต่อเนาะพอสร้างเนาะ
รัฐบาลไทย
โอ้ย รัฐบาลไทยนี่แล้ว เลขลาวมื้อแลงก็จังฮีดตัว
เอ้ยเฮ็ดอีกแล้ว ต้องให้ได้ละลาวมื้อแลงนี่
มื้อแลงเอาอีกกันบ่
ครับผม แต่ว่ามาไทยแล้ว 37
เอาเดี๋ยวเอา
โอ้ผิดอัน
นี่แหละคนหนุ่มนี่แม่งขับเร็วขับ 120นี่ก็คนนางข้างหน้าต้องกลัวคนแก่
อ่า
ไปเล่าต่อว่าอันนี้อาจารย์
บ่ได้เอารัฐบาลไทยต่องวดเลยเด้
ต่องวดไว้
เอารัฐบาลไทยต่องวดเลย
แล้วเขียนงามเลย
อัน PIC มันลอตเตอรี่มากก็พอได้หาไหม
แม่นอีหลี ต้องก่อนมูลล่ะ
แม่นอัน
บ่ได้นำคนเขา
แม่นเดี๋ยวเขาคิดว่าเอาเลขเขามาลงแม่นบ่
เขามาลง
เออที่มาลงที่หลังเขานี่มันว่าโอ้
เลขสองตัวนึงบอกว่าเลขสามตัว
ย
อีกมีพอสร้างพอสร้างมีแต่เลขสองตัว
ว่าสามตัวก็มีอยู่แต่ว่ามันคนละใบ อันตัวนี้มาโค้งสุดท้ายมันก็เลขตัวเดียวคือเก่านะบ่ได้เอามานี่ ตัวเดียวนึกเอา
พี่แบงค์ถูกหวยอะลูกแสนนึงไปดูไป
ป้าถือเป็นแสน
ก็ป๋ามาหานั่นแหละเยี่ยมบ้านเลขที่3อันหมู่7เยี่ยมเป็นบอลเลขรถกับ37อันเลขมัน 3773ไปเร็วไปแม่ก็ถูกไป
ป้าถือเป็นแสน
คนอ่อนฮ้อน
ฮะ
คือเป็นแสน
ถือเป็นแสนเลย
โอ้ยยาย
โอ้ดีใจนำ
รถมันกับ3773อันไปเห็นลูกจอดไปสันเนี่ย
เจ้า
อาบน้ำเลยเดี๋ยวพี่แบงค์จะเลี้ยงหมูกระทะไปแล้วไปอาบน้ำไป
เจ้าก็ซื้อเลขรถป้ายทะเบียนรถเพิ่นนี่
โอ้
รถ3773
เพิ่นได้ทะเบียนรถเพิ่น
ที่นี่ก็3หมู่
โอ้ดีใจนำได้เป็นแสน
หนึ่งเดือน
เลขอันฟ้าโลกไม่ไม้น่ะมันเนาะ
โอ้ย บาทนี้บ่แม่นบาทนี้บ่แม่น10บ่แม่น16ที่บาทนี้
ตุลาเด้อบัด
เดือนหน้าเดือนตุลา
137
ทับ10บ่
ทับ10ทับ10เพราะว่าพอสร้างเขียนทับอยู่แล้ว FC รู้จักอยู่ รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งวันที่เอาวันที่1เดือน10เด้อพี่น้องเด้อ1ตุลาล่ะ โอ้8กับ9เด่นที่8 83 84
นี่8 3ตัว8
จะไม่มีของที่เรียนเลย
ใช้85คือใช้8 3ตัว
อันนี้8ทั้งใต้85นี่อีกอันหนึง83 84 85นี่
โอ้แม่นอยู่บ่ตัวเพิ่นเน้นไหมแม่ตัวเพิ่นเน้นไหมให้ FC เพิ่นเบิ่งของเก่าควบคู่ไปนำในภาษานี่ฮะเบิ่งควบคู่กันไปนำ
ลงอันนั้นบ่
ฮะ
ลงอันนั้นบ่
เดี๋ยวเอออันมาค่า FC โชคหมานอันเขาสร้างอันเขียนไว้ทั้งข้างก็ได้นี่
ครับผม
แต่ว่าอยู่เฮียนมันก็มีคู่ใบแหละแต่ว่ามันบ่ได้เอามานำเด้
ครับ
อันนี้ได้ตานี่ก็มาเลยพอสร้างเขียนใหม่ก็ได้
ครับผม
FC แคปหน้าจอได้ครับเด้อผู้ใดโชคหมานก็อย่าลืมค่าสมุดดินสอค่ากาแฟเพิ่นเอาพอสร้างอ่าน
วิ่ง8กับ9
ครับ
ต่องวด ออกปุ๊บปล่อยปั๊บมาปุ๊บให้ปั๊บ
บ่มีกัก
ไม่มีกัก
บ่มีกัก
นอนอยู่กับลูกขึ้นให้
ครับผม วิ่ง8กับ9
เด่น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 8
เน้น8เน้น 8
เน้น 8
จับคู่ 8 3 8 4 9 3 9 4 95 85 ตัวรอง รองก็คือบ่รองดอก มันก็ออกเป็นหกตัวก็คือสิแท้เบิดล่ะ
เออ มันแค่เลขหกคู่ เอฟซีว่าหลายๆ พ่อช่าง
ครับ
เลขพ่อช่างนี่บ่หลายหกคู่นี่
ครับ
เอฟซีคอมเมนต์มาทุกว่ามันหลาย
ผมก็ให้ซ้ำนี่ตลอด สิเพิ่มแน่แต่ความฝัน
เออ แม่นเลข
ครับ
อันเลขคำนวณให้ซ้ำนี่
ครับ
บ่เกินนี่
ครับ
แต่ว่าเลขความฝันนี่ก็สิมีเพิ่มแน่
ครับ
เล็กๆ น้อยๆ
ครับ
เออ เพื่อเอฟซีเพิ่นมัก
โค้งสุดท้ายอาจสิเปลี่ยนตัวเน้นไปแน่
เออ
ตัวมัก เพราะว่าไอ้
มันเอามาประกอบความฝัน
ครับ ที่แน่ๆ นี่คือสองตัวนี่ก็คือสิซื้อบ่ได้อยู่แล้ว
กันตลอด
ต้องจองลอตเตอรี่
บ่ คันหาลอตเตอรี่มาเฮาหาได้อยู่
ครับ
เฮาหาได้อยู่
เพราะว่าปล่อยเดี๋ยวนี้ได้
เออ
ผู้มัก
แต่ว่าเลขช่างคมนี่คือยากอยู่ระบาดนี้
นะ
คือยาก
<laughs>
คันเจ้าบ่เบิ่งขี้ไคอยู่ คันเจ้าเบิ่งนี่เอาไปอั้น มันเข้าต่อเนื่องกันมาเด้ เข้าต่อมาตลอดเนาะ เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะ
ผมก็ว่า
สร้าง
ถ้าลาวสามไทยก็ต้องสามสี่ไปซะผมว่า
เอาว่าสร้างบักคาเอฟซี อันแบ่งปันน้ำใจกัน
ครับผม
อันเขียนลงไปทั้งข้างคือเก่าก็ได้
ครับผม
เอาพี่น้องจังถ้าเบิ่งเด้อ เอฟซีโชคหมานนำเลขพ่อช่างก็น้อยหน่อย บ่ได้หลายคู่หลายหางเนาะ เลขก็น้อยคู่ เลขพ่อช่าง เลขบ่หลายคู่นะ โอ้ เลขออกปึ๊บมาปั๊บ ปู่เพิ่นก็ตีกลองแรงเลย เห็นบ่ ได้ยินฮอดเสียงกลองแรงตึมๆ คือจังจะเป็นตุ่มโฮมดีเนาะแม่เนาะ
โอ้ย ในคำ
เนาะ ซั่น โอ้ย ดีเนาะ
บ่เล่น
บ่เหงาบ่หยังแม่เนาะ ดีดิ
มันอัน
คนมาตุ้มมาโฮมแม่ ดีดิ
มันหยังดี
เนาะ มันก็โล่งนะเนาะ มันก็โล่ง บ่มีต้นไม้ต้นหยังบัง มันก็โล่งดี เอา บ่ เอาเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ เพื่อพี่น้องท่านใดโชคหมาน อยากแบ่งปันน้ำใจให้พ่อช่างเฮาเด้อ บ่ได้ผ่านแอดมินเด้อพี่น้อง ช่าง เอ้ย บ่แม่นช่างนั่น เข้าของพ่อช่างโดยตรงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ผ่านแอดมิน
ครับ
ถ้าพี่น้องท่านใดอยากให้ค่าน้ำมันแอดมินก็ 5 บาท 10 บาทก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เพราะว่าคลิปบ่จ้องโดน พ่อช่างจ้องโดนบ่ได้
ครับ
เดี๋ยวซ่องขี้ปิวนะ บ่
ครับ
ย่านอยู่ เอาแต่ว่าแนวทางเอฟซีเพิ่นก็แคปหน้าจอไว้ พ่อช่างขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ให้พี่น้องเฮาโชคหมานอีกแหน่ อวยพรให้แหน่
ให้พี่น้องโชคหมานลาวอีกเด้อครับ มื้อแลง
เอา มื้อแลงเอารัฐบาลไทยก็ให้หมานอีก
ครับ รัฐบาลไทยได้ไปแล้ว
เออ
มื้อแลงเอาลาวต่อครับ
เอา ขอบคุณหลายพ่อช่าง
ครับผม
เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม